สวัสดีครับ พบกันต่อกับ Project Zomboid ครับ ก็ไปครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแผนที่ต่อครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ต่อเนาะ จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วครับ เดือนสามเนาะ อุณหภูมิภายในรถก็สิบลบสิบติดลบสิบสี่จุดสี่องศาครับ ตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบนาทีครับ ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าจริงๆตื่นมาก็เตรียมตัวแล้วก็ออกมาเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเปิดแผนที่จุดใหม่ๆนิดนึงครับ เพราะว่าอาจจะไปตามล่าหัวแดงด้วยเนาะ เพราะว่าดูแล้วครับว่าปัจจัยหลักของการที่มันแหลกก็คือ อ่า พวกหัวแดงที่เกิดมาเนาะ พอมันเกิดมาปุ๊บมันอาจจะเกิดเยอะเกินนะครับ แต่ว่าจริงๆตอนนี้ผมก็ตั้งค่าให้มันเกิดน้อยลงแล้วแหละ เพราะว่าอาจจะไม่ไม่ไหวครับ เพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่ แต่ว่าแค่มันแหลกเกินไปเนาะ มันเล่นยากครับ มันแหลกเกินเนาะ อ่ะ เราเคลียร์ครับ เคลียร์ซอมบี้ก่อน เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ อ่ะ ลืม ลืมใส่กระสุนครับ อ่ะมา ก็เราต้องเอาเพื่อนมาด้วยครับ เพราะว่าไปเปิดแผนที่จริงๆผมมาใช้แค่ตัวเดียวพอนะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างบั๊กเนาะ คือถ้ามาสองตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งเสมอที่จะชอบมีตัวหนึ่งเป็นบั๊กแบบไม่ขยับอะไรเงี้ยเนาะ เวลามันติดกำแพงอะไรประมาณนี้นะ เท่าที่ผมลองสังเกตดูนะ แต่ว่าก็เลยกลายเป็นว่าไม่ work ครับ เพราะว่าไม่งั้นต้องออกเข้าใหม่ตลอดเนาะ ก็เลยเอาคนเดียวก่อนแล้วกัน ก็ช่วยช่วยกัน ก็เหมือนจริงๆปก ปกติผมก็มาคนเดียวเนาะ ซึ่งจริงๆเวลาเรามาคนเดียวเนี่ย มันก็เคลียร์ได้ครับ แล้วมีเพื่อนช่วยคนหนึ่งเราก็คอย support ซึ่งกันและกัน ก็คิดว่าน่าจะน่าจะ work อะครับอ่าไม่ถึงนะครับก็ใช้ลูกซองครับ ลูกซองก็ไม่ถึงนะ ยิง ยิงใกล้มาก อืมอ่ะ มาด้านหลังอีก ผมว่าพื้นที่ตรงนี้มันแคบไปเนาะ อันตรายนิดนึง โอเค ไม่เป็นไร เราต้องลุยต่อครับ ถอยไม่ได้ครับ ถอย ยิ่งถอยยิ่งตายนะ เอ บี ซี เราจะตายนะครับ สุนุกซองครับ ไม่พอครับ อืม เกือบครับ เกือบ อืม เกือบไม่ทันครับ ศูนย์หมดซึ่งหน้า โอเค อ่า โอเค งั้นเราก็เปิดเลยเนาะ เปิดกระสุนไว้เลยครับ เพราะว่าเวลากระสุนหมดนี่จะลำบากเนาะ เดี๋ยวมันไม่ทันกินนะครับ เปิดกระสุนมัวจะเปิดกระสุนอยู่เนาะ โอเค งั้นก็ตามนี้ โอเค ก็เดี๋ยวลุยกับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมอาจจะหาปืนยาวให้เพื่อนอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าปืนสั้นนี่มันยิงได้ใกล้เกินไปเนาะ มันยิงใกล้เกินแล้วก็กระสุนมันน้อยนะครับ โอเค เก้ามิล ก็แกะไว้พร้อมครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าข้างในมันอันตรายก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมครับ เพราะว่าเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้เนาะ ก็แกะรอครับ อ่ะไป เดี๋ยวเราไปต่อครับ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ แต่ว่ามันหาตัวไม่เจอนะ ผมว่าจะอยู่ด้านในก็ได้นะ ด้านในรั้วเนาะ มันก็เคลื่อนตัวช้าช้า เอ บี ซี เนี่ยผมว่านะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเลี้ยวปั๊บ อืม โอเค เลี้ยวตรงนี้ครับ เดี๋ยวเข้าตรงนี้แล้วก็เช็คด้านในนิดนึงครับ เผื่อมีซอมบี้เนาะ ก็อาจจะเคลียร์นิดหน่อยครับ ไป ต่อครับ อ่ะ โอเค โอเค น่าจะหมดครับ จริงๆนึกว่านิดเดียวนะครับ โอ้โห มาไหลมาซะแบบ อื้อหือ สุดยอดมาก โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอต่อครับ เคลียร์ไปเคลียร์ สนุกครับ โอเค งั้นเดี๋ยวแวะตรงนี้นิดนึงครับ อ่า เดี๋ยวเราอาจจะไปฟาร์มด้านในครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็ครถก่อนนะครับ เพราะว่ามีกุญแจอีกแล้วครับ กุญแจอีกแล้วเนาะ มีรถแปลกๆอยู่นะ จุด จุดนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆรถมือสองอะไรประมาณนี้นะ ผมว่าเนาะ เป็นร้านขายรถอะเนาะ โอเค งั้นก็ปักหลักตรงนี้ครับ แล้วก็เคลียร์ครับ ปกติถ้าเกิดยืนโล่งๆแบบนี้ก็ผมว่าโอเคกว่าเนาะ เวลาเคลียร์ซอมบี้เนาะ มันจะไม่ได้ไม่ต้องกลัวแบบล้อมหน้าล้อมหลังนะครับ เพราะว่าถ้ามันไกลเนี่ย line line of sight เราก็มองเห็นเนาะ พอมองเห็นก็ไม่ค่อยมีประเด็นมากครับ ตัว เอ็น พี ซี เราด้วยเนาะ เพราะว่าถ้ามันมองไม่เห็นมันก็ยิงไม่ถูกนะครับ ก็เลยสำคัญนะครับ เรื่อง line of sight เนาะ อืม อืม ก็ถือว่าชิลครับ เคลียร์ตรงนี้ก็ชิลครับ เข้าไปถึงตัวครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เคลียร์เรื่อยๆกลายเป็นว่าผมยิงระยะใกล้กว่า ผมยิงใกล้กว่า เอ็น พี ซี เยอะ เยอะมากเลย เพราะว่าเป็นลูกซอง โอเค เรียบร้อยครับ หมดไหมเนี่ย โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปเช็ครถก่อนครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ ฝั่งนี้ก็ไม่ อ่า โอเค มีตัวหนึ่ง งั้นก็เคลียร์ครับ โอเค ทีเดียวครับ ลูกซองครับ เจอลูกซองเข้าไป เดี๋ยวหารถก่อนนะครับ ว่าเมื่อกี้ได้กุญแจมาอันนึงใช่ไหม จริงมีรถแบบแปลกๆเยอะนะฮะ จริงๆก็จะเป็นผลของ mod เนาะ จริงๆตัว mod ที่ทำเป็น mod list จริงๆผมอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆครับ อะไรหลายอย่างเนาะ แต่ว่าก็ถ้า ถ้า เอ่อ จะเป็นการดีก็อาจจะกลับไปดู part แรกก่อนก็ได้นะครับ ก็อันนี้ขออภัยนิดนึงครับ เพราะว่า part แรกก็บอก บอกไว้นิดนึงว่า ผมก็บอกไว้แหละว่าใช้ mod ตัวไหนบ้างเนาะ เพราะว่าในระหว่างทางเพิ่มมานิดเดียวนะฮะ ไม่ ไม่ จริงๆแทบจะไม่ได้เพิ่มเลยเนาะ ก็เพิ่มตัวที่เป็นเช็ค อ่า status นะครับ เช็ค status ตัวเองเนาะ ที่ด้านมุม มุมซ้ายนะฮะ ก็ เอ๊ะ แป๊บนึง นั่นเสียงอะไร โอเคมาละ มาอีกแล้ว โอเค โล่งๆเลย งั้นก็มาลองดูครับว่าผมจะไหวไหมนะ ก็อันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าไงไง โดนเลทนะครับ โอเค เคลียร์ ก็โดนเลทครับ โดนโจรบุกแบบกลางวันแสกๆครับ โดนเลทอะเนาะ โอเค มาครับ ก็ถ้าผมเห็นก่อนอย่างนี้ก็ อ๋อ ได้ยินเสียง คือถ้าผมเห็นก่อนไม่มีปัญหาครับ บอกเลย ก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องอามีดาบซามูไรด้วยครับ โอเค เยี่ยมครับ ก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องใช้มุมแบบนี้แทบจะตลอดเวลาเลยเนาะ ก็จริงๆก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันเล็กเกินไปเนาะ เพราะไม่งั้นก็ตายแน่นอนครับ เพราะมองไม่เห็นเนาะ ถ้ายิ่งเห็นช้ากว่า เอ็น พี ซี นี่คือจบนะครับ ต้อง ต้องเห็นเร็วกว่าเนาะ ต้องเห็นเร็ว เร็วกว่า เห็นเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่านี่ก็ยังไม่ใช่มุมสุดนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ มาอีกตัวนึง ไม่โดน อื้อหือ โดน หนึ่ง อื้อ โดนอีกแล้ว สอง โอเค มีเพื่อนอยู่ ไม่งั้นนะผมโดนกดตายเลยนะ โอเค สามลูกครับ เรียบร้อยครับ นักรบผม จริงๆ ต้องใช้คำว่านักรบย่อมมีบาดแผล แต่ว่าขอโทษครับ เอ่อ นี่ สามเม็ดนะครับ กระสุนนะครับ มันไม่ใช่รอยข่วนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลองรักษาดูครับ ก็ฆ่าเชื้อด้วยนะครับ เอากระสุนออกก็ฆ่าเชื้อครับ โอ้โห เลือดลดรัวๆครับ ก็เดี๋ยวพันแผลไว้ก่อนครับ ผม เอ่อ แต่ผมไม่ได้พกเข็มเย็บแผลมานะ แปลกใจ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับบ้านครับ เดี๋ยวทำแผลก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไป โอเค ก็แผลลึกครับ ก็ฆ่าเชื้อด้วยครับ ต้องฆ่าเชื้อเนาะ ป้องกันการติดเชื้อนะครับ อันตรายเนาะ การติดเชื้อ ก็เศษผ้าฆ่าเชื้อครับ ได้ทั้งคู่เนาะ เศษผ้าฆ่าเชื้อหรือ หรือไม่ก็เป็นผ้าพันแผลฆ่าเชื้อครับ ได้ทั้งคู่นะ ใช้ได้เลย อันนี้ก็เดี๋ยว อ่า เอาหัวกระสุนออกก่อนนะครับ พกมาทุกอย่างยกเว้น เอ่อ เข็มเย็บแผลนะ แต่ว่าเหมือนพกมานะครับ แต่พกมาเป็นกล่องหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวอาจจะขอเช็คไอ้พวกนี้นิดนึงครับ จริงๆเมื่อกี้ก็หิวไปนิดนึงครับ หิวกระสุนนี่แหละ เพราะว่ากระสุนมันกลัวไม่พอเนาะ เพราะว่าพอมาเปิดแผนที่มาเคลียร์ซอมบี้เนี่ยเหมือนว่าใช้เยอะจริงกระสุนนะ อ่าได้ยินเสียงอยู่นะ เดี๋ยวนะ อ่านี่ไง เดี๋ยวละ อ่าสองตัว อีกตัวนึงครับ อีกตัวนึง สองตัว สองตัว โอเค เคลียร์ครับ โอ้โห อีกนิดเดียวผมก็ตายแล้วนะ จริงๆบาดเจ็บร้ายแรงนะครับผม ก็ยังมี มีอารมณ์ไปเคลียร์อีกนะ เคลียร์โจรเนี่ยนะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรากลับก่อนครับ เดี๋ยวก็เพลงนี้กลับ กลับรถนะครับ กลับรถแล้วก็ขับรถกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำแผลก่อนครับ อันตรายเนาะ ต้องเย็บก่อนครับ อ่า มันก็เคลื่อนที่ช้าเนาะ จริงๆเจ็บปวดมาก เจ็บปวด เจ็บปวดมาก ก็รวมก็ เจ็บปวดมากๆเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคิดว่า โอ้โห ขึ้นรถยังช้าเลยครับ อ่า เร็วๆครับ เร็วๆครับ พี่ครับ โอเค ขึ้นแล้ว งั้นก็เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนครับ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราจะไปหา เอ่อ เข็มเย็บแผลนิดนึงครับ เพราะว่า คุ้นๆว่าผมก็ไปฟาร์มมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าเอาไว้ชั้นบนนั่นแหละ ชั้นบนในห้องนอนนั่นแหละ ที่ เอ่อ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำในห้องนอนนะครับ อ่ะ ไปครับ เดี๋ยว อ่า กลับบ้านครับ อ่า โอเค งั้นก็อยู่ในห้องน้ำเนาะ คือถ้าเกิดถอดผ้าพันแผลนี่เลือดมันจะไหลตายหรือเปล่านะ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไหลตายก็ตายตรงนี้ครับ ไม่เป็นไร ของจะได้อยู่นี่เนาะ เวลาสปอนใหม่ก็ อยู่เวสต์พอยต์ แล้วก็เดี๋ยวหารถมาครับ หารถมาเนาะ แล้วก็มาเก็บของตัวเองนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ติดเชื้อมันก็จะไม่เป็นไรเนาะ โอเค คิดว่าจะต้องเอา อันนี้ออกมานิดนึงครับ แล้วก็เอาเข็ม เย็บแผลไว้ในตัวเองเนาะ โอเค แล้วก็ โอเค ลองดู งั้นก็เอาตรงนี้ก่อนครับ ถอดผ้าพันแผลเนาะ โอเค แล้วก็เย็บแผลครับ เมื่อกี้มีสองอันใช่ไหม ก็จะได้สองแผลนะครับ จริงๆเรามีสามแผล โอเค แล้วก็ฆ่าเชื้อหน่อยนึงครับ ฆ่าเชื้อเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำการพันแผลด้วยนะครับ พันแผลด้วยเศษผ้าฆ่าเชื้อเนาะ เศษผ้าหรือ ผ้าพันแผลก็ได้ครับ ที่ฆ่าเชื้อเนาะ อ่า อันเลือดเดี๋ยวเอานี้ก่อนครับ อันนี้เจ็บปวดนะ อันที่เจ็บปวดเนี่ยผมจะเน้นก่อนเนาะ อันนี้เลือดไหลอยู่ ก็เย็บเลยครับ โอเค อ่า โอเค เย็บเสร็จแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อเนาะ ฆ่าเชื้อได้ทั้งสองอันครับ ทั้งแอลกอฮอล์แผ่น ทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ จริงใช้แอลกอฮอล์แผ่นก็ได้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำยาฆ่าเชื้อเผื่อเราเอาไว้ทำ อ่า เศษผ้าฆ่าเชื้อเนาะ โอเค level up ทำอะไร อันนี้ก็ถอดไปเลยครับ เพราะว่ามือซ้ายนี่หายแล้วแหละ โอเค เพราะว่า ถ้าเย็บเนี่ยก็รอสักพักนะครับ แล้วก็ต้องถอด ถอดไหมเนาะ แล้วก็ทำแผลอีกทีหนึ่ง อ่านี่ไง มีในตัวจริงด้วย แต่ว่าแค่มันอยู่ใน ชุดปฐมพยาบาลเนาะ โอเค มีสองอัน มันอยู่ในกระเป๋าเนาะ กระเป๋าซ้อนกระเป๋าไม่ได้เนาะ ต้องเอาไว้ในตัวนะครับ โอเค นี่ก็เย็บแผลก่อนครับ เย็บเสร็จแล้ว อ่า ก็ทำการฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งเนาะ แอลกอฮอล์ แผ่น สำหรับฆ่าเชื้อแล้วก็ทำการ อ่า พันแผลเนาะ พันแผลด้วยผ้าพันแผล อ่า ฆ่าเชื้อ โอเค เสร็จแล้วครับ คิดว่ารอดแหละ ผมว่าถ้าออกเป็นแนวนี้เนาะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรละ เพราะว่าเดี๋ยว คือจริงๆมันจะมีปัญหาก็ตอนที่เราทำแผลไม่ทันเนี่ยเนาะ ทำให้เลือดมันไหลตายนะฮะ ซึ่งถ้าเย็บแล้วเนี่ยจบครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร อย่างน้อยๆ เลือดมันจะไม่ไหลเนาะ คือไหลก็ไหลน้อยนะ ไหล อาจจะไหลน้อย อ่า ยังไงมันทำได้เนาะ เอายาแก้ปวดครับ กินก่อน เดี๋ยวอาจจะกินยาแก้ปวด แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้อง ไปนอนก่อนเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะต้อง ดูอีกทีหนึ่งว่ามัน รอดหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้า นอนแล้วอาการไม่ดีก็อันนั้นคือจบครับ แต่ว่าถ้านอนแล้วอาการดีก็รอด แช่สำลีได้นะ ไม่รู้ ไม่รู้แช่ทำไม โอเค งั้นนอนเลยครับ อ่า เลือดเต็มครับ จบ สบายไปครับ อ่า แต่ว่าผ้าพันแผลสกปรกเลยนะ ผ้าพันแผลสกปรก อืม สามจุดเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราทำแผลกัน อ่า เดินได้ปกติครับเนาะ ปกติก็เดินได้ปกติตั้ง ตั้งแต่เราเย็บแผลแล้วเนาะ แต่ว่าแค่ อ่า แค่ อ่า พลังชีวิตจะยังไม่ขึ้นเนาะ จะต้องนอนก่อนนะ มันถึงจะขึ้นนะครับ โอเค งั้นก็ เดี๋ยวเราถอดผ้าพันแผลอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเราจะ พันแผลใหม่เนาะ ก็ก่อนอื่นต้องฆ่าเชื้อด้วยครับ ทุกครั้งนะ ฆ่าเชื้อเสร็จตรงมือขวาใช่ไหม แล้วก็ทำการพันแผลด้วย อ่า เศษผ้าฆ่าเชื้อครับ โอเค พันแผลแล้ว แล้วก็ถอดครับ ผ้าพันแผลสกปรกก็ถอดไปครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อครับ ฆ่าเชื้อ อ่า แล้วก็ด้วยเศษผ้าฆ่าเชื้อเนาะ เศษผ้าฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วก็ตรงเท้าขวาครับ เท้าขวาก็เช่นกันเนาะ ถอดแล้วก็ฆ่าเชื้อครับ แอลกอฮอล์แผ่น โอเค เรียบร้อย แล้วก็พันด้วยเศษผ้าฆ่าเชื้อเหมือนเดิมครับ โอเค แค่นี้ก็คิดว่า ชิลแล้วแหละ ผมว่าเนาะ ก็ล้างได้ครับ เอาซา แบกน้ำมานะ จริงๆแบกน้ำไปสองรอบครับ อ่า ก็เอาตรงๆก็ขี้เกียจแบกครับ ก็เลยเอาสองรอบก็พอ พอให้มีน้ำใช้เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรา อ่า อันนี้ของทั่วไปนะ เศษผ้าเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บไว้ครับ ก็ โอเค อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวเติมกระสุนไว้ครับ ให้พร้อมนะ เตรียมให้พร้อม โอเค ได้แล้ว ก็นี้เก็บครับ กล่อง ห้าจุดห้าหก ครับ ก็ใช้ดีอยู่ครับ ก็ใช้ไว้เคลียร์ซอมบี้เนี่ยค่อนข้างดีเนาะ สองร้อยสิบหก นัดก็ถือว่าจริงๆไม่พอหรอก ถ้าจะไปเคลียร์จริงๆเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาเข็มเย็บแผลเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ อ่า โอเค ขนมอบกรอบกินไหมครับ น้ำ จริงๆน้ำหนักก็ล้นแหละ หนักล้นเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จำเป็นเนาะ เพื่อความอยู่รอดครับ เดี๋ยวผมหาเข็มเย็บแผลนิดนึงนะครับ ถ้าหมดแล้วอาจจะต้องไปหาฟาร์มเพิ่มนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีเนาะ เข็มเย็บแผล อาจจะมีน้ำยาฟอกขาว โอเค มีไม้ถูพื้น งั้นก็เอาไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดเลือดก่อนครับ แต่ว่าที่แปลกใจคือเข็มเย็บแผลไม่มีแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีเข็มเข็มเย็บแผล อ่า โอเค จะได้ โอเค งั้นก็อาจจะต้องฟาร์มฮะ ต้องฟาร์มเนาะ ฟาร์มเข็มเย็บแผลไว้นิดนึงครับ ทีแรกก็จำไม่ได้นะว่าทีแรกนึกว่าฟาร์มไปแล้วเนาะ ของเยอะจัด โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราก็ทำการล้างเลือดตรงนี้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอายัดก่อนครับ ยัดก่อนแล้วก็เดี๋ยวล้างเลือดครับ เดี๋ยวผมล้างเลือดเนาะ ก็โอเค part นี้ก็น่าจะทิ้งไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็นักรบครับ นักรบต้องมีบาดแผลเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ